ช่วงใกล้ๆปีใหม่ถือเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่สุดของปี ทุกคนออกจากบ้านเพื่อไปเที่ยวและเยี่ยมเยียนครอบครัว และคุณก็เป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นด้วย คุณมองรอบๆบ้านของคุณเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะออกไป ล็อกประตูแล้วก็ออกเดินทาง แต่เดี๋ยวก่อน ฉันมีคำเตือนที่สำคัญมาบอกคุณ คุณรู้หรือเปล่าว่าตามสถิติแล้ว การลักขโมยส่วนใหญ่เกิดขึ้นก่อนวันหยุดจะเริ่มต้นขึ้น โดยเฉพาะวันที่ ห้า หก สิบเอ็ด สิบเจ็ด และ สิบแปด ธันวาคม ฟังดูก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ ภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนหรือต้นเดือนธันวาคม บ้านของคุณจะเริ่มมีสิ่งของใหม่ๆมากขึ้น บางทีคุณอาจจะซื้อสร้อยคอราคาแพงให้คุณแม่ ซื้อแกดเจิตใหม่ๆให้คุณพ่อ และซื้อจักรยานให้หลานชาย คุณยินดีที่จะให้ของขวัญกับคนที่คุณรักใช่ไหมล่ะ แต่มันก็ทำให้ผู้หัวขโมยตาลุกวาวได้เช่นกัน บ้านของคุณจะตกอยู่ในความเสี่ยงที่สุดในช่วงบ่ายแก่ๆ หรือช่วงหัวค่ำหลังจากพระอาทิตย์ตกดิน โจรจะลงมืออย่างรวดเร็วก่อนที่คุณจะกลับมาจากที่ทำงาน ช่วงเย็นตอนสุดสัปดาห์เป็นช่วงที่มีการแจ้งเหตุลักทรัพย์มากที่สุด และเมื่อคุณออกไปงานปาร์ตี้หรือดินเนอร์ หัวขโมยจะรู้ว่าพวกเขาจะมีเวลามากขึ้น เพราะมีแนวโน้มว่าคุณจะอยู่ข้างนอกจนดึก และถ้าคุณไม่อยู่บ้าน อะไรก็อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ก็มีข้อควรระวังบางอย่างที่คุณสามารถทำได้ เพื่อให้บ้านและทรัพย์สินของคุณไม่ไปเตะตาของพวกโจรมากนัก และไม่นะ มันไม่ใช่การเอากระดาษแข็งมาตัดเป็นตัวคน แล้วก็ทำเป็นจัดปาร์ตี้ปลอมๆแบบนั้นหรอก อย่างแรกเลย เรามักจะวางต้นไม้ไว้ข้างหน้าต่างใช่ไหม มันทำให้ทุกอย่างรู้สึกสบายขึ้น แล้วก็ทำให้คุณเพิ่มความพิเศษได้ด้วย การติดเครื่องประดับต่างๆไว้บนต้นไม้ให้สวยงาม เพื่อให้คนที่ผ่านหน้าบ้านของคุณได้ชื่นชม แต่นั่นเป็นสิ่งที่คุณไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง ถ้าคุณต้องการให้บ้านปลอดภัย นอกจากนี้ไม่ควรเก็บของขวัญไว้ใต้ต้นไม้และใกล้หน้าต่าง หรือในสถานที่ที่เห็นได้ชัดเจนเป็นเวลาหลายวัน จนกว่าจะถึงเวลาเปิดมัน เพราะจะทำให้พวกโจรมองหาสิ่งของมีค่าเหล่านี้ได้อย่างรวดเร็ว การได้เห็นว่าคุณจัดและตกแต่งต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจทำให้พวกเขาเริ่มจับตาบ้านของคุณ แล้วก็รอให้คุณออกจากบ้านไปสักที พวกเขาจะได้แอบเข้าไปขโมยของได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่บ้านในช่วงวันหยุดยาวหรือออกไปเที่ยวข้างนอก การตั้งเวลาเปิดปิดไฟในบ้านนั้นเป็นความคิดที่ดีเสมอ หากคุณกำลังจะเดินทางให้เปิดไฟในช่วงเวลาปกติที่คุณอยู่บ้าน เพื่อไม่ให้บ้านของคุณดูเงียบจนเกินไป การตั้งเวลายังมีประโยชน์ในกรณีที่คุณจะออกไปเที่ยวข้างนอกแค่ไม่กี่ชั่วโมง และถ้าคุณไม่สามารถตั้งเวลาได้ คุณก็ควรจะเปิดไฟบางดวงทิ้งไว้เลย เพื่อทำให้บ้านดูเหมือนมีคนอยู่ แม้ว่าสุดท้ายแล้วพวกโจรก็อาจจะรู้ว่าไม่มีใครอยู่ในบ้าน เพราะไม่มีคนมาปิดไฟ แต่มันก็ยังช่วยประวิงเวลาได้ถ้าคุณไปเที่ยวพักผ่อนแค่ช่วงสั้นๆ และให้คิดไว้เสมอว่าค่าไฟที่คุณเปิดทิ้งไว้ มันน้อยกว่าการถูกโจรเข้าบ้านแน่นอน ในเรื่องการเปิดไฟ ถ้าคุณเป็นคนที่เปิดไฟดวงที่อยู่นอกบ้าน ด้วยการโยงสายไฟออกไปจากในบ้านผ่านทางหน้าต่าง บางทีคุณควรเลิกทำแบบนี้ซะ เพราะมันอาจจะทำให้หน้าต่างของคุณปิดไม่สนิท และไม่ปลอดภัย หัวขโมยก็อาจหาทางเข้ามาได้ง่ายขึ้น และคุณสามารถเปลี่ยนไปใช้หลอดไฟที่ทำงานด้วยแบตเตอรี่ได้เสมอ คุณอาจชอบโพสต์รูปงานปาร์ตี้ อาหารค่ำ และการสังสรรค์ในโซเชียลมีเดียต่างๆ เพื่อโชว์ชุดใหม่ของคุณ หรือให้ผู้ติดตามได้ดูว่ามันสนุกขนาดไหน แต่ฉันว่าอย่าทำแบบนั้นดีกว่า อย่างน้อยก็รอจนกว่างานจะเลิกและคุณกลับถึงบ้านแล้ว เพราะมันจะเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าที่บ้านไม่มีใครอยู่ และพร้อมให้หัวขโมยบุกเข้ามาได้ ถ้าพวกเขาเล็งบ้านคุณอยู่ ยิ่งคุณออฟไลน์มากเท่าไหร่ คุณกับบ้านของคุณก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ถึงแม้ว่าโซเชียลมีเดียของคุณจะถูกตั้งค่าเป็นการแชร์ตำแหน่งแบบส่วนตัว การโพสต์และอื่นๆก็ยังอาจสร้างปัญหาให้คุณได้อยู่ดี เพราะมันจะเป็นยังไงถ้าหัวขโมยก็เป็นแฮกเกอร์ด้วยน่ะ การมีกุญแจสำรองที่ซ่อนอยู่นอกบ้านมีประโยชน์เมื่อคุณลืมกุญแจไว้ที่ออฟฟิศหรือลืมไว้ที่ไหนก็ตาม แต่มันก็ทำให้งานของพวกโจรง่ายขึ้นเช่นกัน แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่ามีกุญแจสำรองอยู่ที่ไหน แต่พวกโจรก็จะค้นหาพวกมันได้อย่างรวดเร็ว จากสถานที่ที่คนเรามักจะซ่อนกุญแจสำรองเอาไว้ พวกโจรจะหามันได้อย่างไม่ยากเย็นเลย สิ่งที่คุณควรทำมากกว่าคือ การฝากกุญแจสำรองไว้กับเพื่อนบ้าน หรือเพื่อนที่คุณไว้ใจได้ ให้พวกเขาเก็บไว้จนกว่าคุณจะกลับมา และขอให้พวกเขาไปเช็คบ้านของคุณเป็นครั้งคราว หรือทุกวันได้ก็ยิ่งดี และถ้าคุณสามารถขอให้เพื่อนบ้านหรือเพื่อนคนนั้นมารับพัสดุของคุณตอนที่คุณไม่อยู่บ้านได้แล้วก็ บ้านของคุณก็จะมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นอีก คำสั่งซื้อออนไลน์หรือจดหมายบางฉบับอาจมาไม่ตรงเวลาโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดที่บริษัทขนส่งจะมีงานยุ่งมาก และถ้าพวกเขามาถึงตอนที่คุณไม่อยู่บ้าน มันก็มีโอกาสที่พวกเขาจะวางพัสดุของคุณทิ้งไว้หน้าบ้าน เมื่อมีพัสดุและจดหมายวางกองอยู่ที่ระเบียงบ้านมากขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ได้แค่เป็นการส่งสัญญาณว่าไม่มีคนอยู่บ้าน แต่ยังอาจจะมีคนแปลกหน้ามาหยิบของของคุณไปก็ได้ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานี้ คุณสามารถติดตามสถานะการจัดส่งและบอกให้เพื่อนบ้านรู้ไว้ นอกจากนี้ สิ่งที่มาส่งตามกำหนดเวลาที่แน่นอน เช่น หนังสือพิมพ์ นิตยสาร หรือบิลต่างๆ ก็สามารถใช้วิธีเดียวกันนี้ได้ ก่อนออกจากบ้านให้คุณถ่ายรูปสิ่งของมีค่าเอาไว้ อย่างเช่นเครื่องประดับ งานศิลปะ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ พร้อมทั้งบันทึกรุ่นและหมายเลขประจำเครื่องไว้ด้วย วิธีนี้ไม่ได้ช่วยป้องกันพวกโจรไม่ให้มาขึ้นบ้านคุณหรอก แต่จะเป็นประโยชน์มากถ้าพวกเขาลงมือและขโมยของจริงๆ วิธีนี้จะทำให้คุณรู้ว่ามีอะไรบ้างที่ถูกขโมยไป และคุณก็สามารถเอารูปของมันไปให้ตำรวจดูได้ ซึ่งจะช่วยให้พวกเขาค้นหาของที่ถูกขโมยไปได้ง่ายขึ้น หัวขโมยมักจะมองไปทั่วบริเวณเพื่อหาบันได อุปกรณ์ทำสวน หรือเครื่องมือต่างๆ ที่จะช่วยพวกเขางัดประตูหรือหน้าต่าง เพื่อเข้าไปในบ้านของคุณ นี่เป็นเหตุผลที่คุณควรเก็บของเหล่านี้ไว้ให้ดี ภายในห้องเก็บของหรือในโรงรถ เมื่อคุณทำตามนี้ การจะพังประตูหรืองัดหน้าต่างเข้าไปในบ้านก็จะทำได้ยากขึ้น และในขณะที่พวกเขาลงมือ อาจจะมีคนสังเกตเห็นพฤติกรรมไม่ชอบมาพากล และทำให้พวกโจรหนีไปก่อนจะลงมือสำเร็จ ถ้าคุณอยู่ในสถานที่ที่มีอากาศร้อน อย่าเปิดหน้าต่างห้องที่คุณไม่ได้ใช้ทิ้งไว้ แม้ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านก็ตาม และปิดมันให้สนิทก่อนออกจากบ้าน คุณสามารถใช้ล็อกหน้าต่าง และเปลี่ยนจากมุ้งลวดธรรมดา เป็นเหล็กดัดที่ปลอดภัยได้ หลังจากวันหยุดสิ้นสุดลง สิ่งสำคัญคือคุณไม่ควรวางกล่องของขวัญราคาแพงไว้นอกบ้านใกล้ๆกับถังขยะ ถ้าคุณทำอย่างนั้น หัวขโมยจะไม่เพียงแค่รู้ว่าคุณมีอะไรอยู่เท่านั้น พวกเขาอาจจะอยากเข้ามาขโมยด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าคุณมีสิ่งที่พวกเขาต้องการ พวกเขายังอาจจะคิดล่วงหน้าว่า คุณอาจจะซื้อของอันใหม่มาแทนอันที่ถูกขโมย และมันอาจกระตุ้นให้พวกเขาลงมือเป็นครั้งที่สอง สิ่งที่ควรทำคือ ตัดกล่องพวกนั้นก่อนทิ้งขยะ หรือคุณจะเผามันในเตาผิงเพื่อให้บ้านอบอุ่นและปลอดภัยก็ได้ และประเด็นสุดท้าย การติดสัญญาณเตือนภัยผู้บุกรุกจะเป็นประโยชน์เสมอ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนของปี และแค่มีมันไว้นั้นยังไม่พอ คุณต้องเปิดใช้มันด้วย น่าเสียดายที่หลายคนมีแต่ไม่ยอมใช้มัน จะใช้ก็ต่อเมื่อตอนที่ไม่อยู่บ้านนานๆ ควรใช้สัญญาณเตือนนี้ให้เป็นนิสัย อย่าลืมใช้มันทุกครั้งที่คุณออกไปข้างนอก และทุกครั้งที่คุณอยู่ในบ้าน เพราะพวกโจรอาจจะงัดเข้ามาตอนที่คุณนอนหลับอยู่บนเตียงก็ได้ คุณลองเช็คข้อควรระวังเหล่านี้กับบ้านของคุณแล้วหรือยัง เยี่ยม ออกไปเที่ยวให้สนุกนะคะ